สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ ในเดือนนี้นะคะ เดือนพฤศจิกายนนะคะ เรามาดูซิว่าดวงความรักของคนที่เลือกหมายเลขนะคะว่าคนโสดนะคะ ที่เลือกหมายเลข 1 2 3 เนี่ย ดวงความรักของเขาจะเจอใครสักคนบ้างไหมนะคะ ที่ย้ำคนโสดนะคะ เราดูให้เฉพาะคนโสด คนมีคู่อะไรต่างๆ ไม่ก็ถือไว้เป็นฟังไว้เพื่อประดับความรู้นะคะ คนโสดถ้าเป็นผู้หญิงนะคะ เพศหญิงนะคะ ถ้ามีหนุ่มน้อยเข้ามาหรือว่าเด็กหนุ่มที่อายุอ่อนกว่าคุณเข้ามา ก็ถือว่า คนนั้นคบได้นะคะ เป็นกัลยาณมิตรส่งเสริมคุณนะคะ ก็ไม่มีไพ่เสียเลยนะคะ ก็แสดงว่า ถ้าสามารถที่จะพัฒนาเป็นแฟนเป็นคู่ชีวิตถือว่าได้เลยนะคะ ส่วนผู้ชายนะคะ ผู้ชาย ต้อง ผู้หญิงอายุมากกว่าคุณนะคะ จะทำให้ความรักหรือว่า ความสัมพันธ์นะคะ ในเดือนนี้จะงอกเงยไปในทางที่ดีนะคะ เป็นการทำนายคร่าวๆนะคะ เป็นการทำนายคร่าวๆ ผู้หญิงก็ต้องผู้ชายอายุน้อยกว่า ส่วนผู้ชายที่เลือกหมายเลข2นะคะ ก็คือผู้หญิงต้อง อายุมากกว่านะคะ ถึงจะเป็นดวงสมพงษ์กันนะคะ เป็นการทำนายคร่าวๆนะคะ เป็นการทำนายให้กับคนที่เลือกหมายเลข2นะคะ ต่อไปนะคะมาถึงหมายเลข1นะคะสำหรับท่านที่เลือกหมายเลข1นะคะ ก็ ดวงความรัก คนที่เลือกหมายเลข1ถ้าเป็นผู้หญิงก็ ให้โฟกัสที่งานไปก่อนนะคะ ในสัปดาห์ในเดือนนี้คือไม่เหมาะที่จะมีแฟนเลยถ้าผู้ชายเลือกหมายเลขนี้หมายเลข1นะคะ จะรักใครเดือนนี้คือมีแต่เจ็บมีแต่ช้ำเลยนะคะ คือ เจ็บกระดองใจนะคะ ผู้หญิงให้โฟกัสที่เรื่องงานนะคะ เพราะว่าความรัก ยังไม่มีอะไรที่ให้เป็นหวือหวาแต่ถ้าผู้ชาย ก็รักใครในเดือนนี้คือชอบใครในคุณเผื่อใจที่ อกหักไว้เลย ว่าแอบรักใครอยู่ก็ไม่ต้องไปแอบนะคะ ก็เดือนนี้ยังไม่พร้อมที่จะเปิดเผยความรู้สึกอะไร เพราะถ้าเปิดเผยออกไปปุ๊บคุณนั่นแหละที่จะเป็นฝ่ายเจ็บสำหรับผู้ชายนะ ส่วนผู้หญิงให้โฟกัสที่งานนะคะเป็นอะไรที่จะ ดีกว่านะ เป็นการทำนายคร่าวๆของคนที่เลือกเบอร์1นะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ เป็นการทำนายคร่าวๆความรักคนโสดในเดือนพฤศจิกายนค่ะ ต่อไปนะคะเป็นหมายเลข3นะคะ ในเดือนคนโสดในเดือนพฤศจิกายนนะคะ เดือนนี้ถ้าใครเลือกหมายเลขนี้ก็คือนะคะ คุณนะคะ ถ้าจะรักจะชอบใครก็ไม่แนะนำเลยนะคะ เพราะว่าคุณจะเป็นมือที่3ของเขาทันทีเลยนะคะ ทั้งชายแล้วก็หญิงยังไงก็ ให้มีสตินะคะ ก็ มันอาจจะยังไม่ถึง เวลานะคะ เวลาที่จะ บอกความรู้สึกออกไป ทั้งชายทั้งหญิงนะคะ ทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงที่เลือกหมายเลข3ถ้าคุณชอบใครอยู่นะคะ คุณอาจจะทำให้ คู่ของเขาเดือดร้อนนะคะ ยังไงก็ให้อยู่แบบว่า เมาะๆแมะๆนะคะ ไม่ต้องไปวุ่นวายพายกระตากับเขานะคะ ให้อยู่แบบสงบเสงี่ยมเจียมตัว ให้โฟกัสที่งานทำงานตั้งใจทำงานนะคะ เดือนนี้ไม่เหมาะที่จะสานสัมพันธ์กับใครใดๆทั้งสิ้นสำหรับคนโสดที่เลือกเบอร์3นะคะ ถ้าชอบนะคะก็กด ติดตามกดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปของทางช่องของเรานะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ทำนายทั้งหมายเลข ทั้ง3หมายเลขนะคะ1 2 3ทำนายเรียบร้อยแล้วยังไงก็เป็นกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ มาติดตามเดือนธันวาต่อไปว่าความรักคนโสดจะเป็นยังไงนะคะสำหรับนะคะ เดือนนี้ก็ สวัสดีค่ะ